สวัสดีครับ ผม Crazy Game นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางนะครับ จี้เครื่องรางไม้พรตศักดิ์สิทธิ์ของนักบวช เอ่อ เดี๋ยวจะลองไปเล่นนะครับ เล่นแบบเล่นทีมเนาะ ดูดิว่าจะจะให้งานจะคอมโบอะไรยังไง
มาเลยมาเลย
เอ่อ ด่านนี้นะครับ แนะนำให้ยังไงก็ต้องเอาการนางฟ้าไปนะครับ เพราะว่าค่าที่แพงมาก แพงกว่าทุกด่านที่เคยเล่นมาเลย สังเกตทีมผมนะฮะ หน้าตาเหมือนกันเลย <laughs> ก็ไลน์ผมก็เอารูปแฟนลงเนาะ ก็เลยหน้าเหมือนกันเลย ไม่ใช่ไอดีไก่อะไรนะครับ อันนี้คือเล่นกับแฟน โอเค พร้อมแล้วอ๋อลืมให้ดูจี้ที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนในเกมก็ได้เนาะอืม สำหรับจี้ไม้พรตนะครับ มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ถ้ามองแบบ ความจริงเราก็ไม่ได้ตกบ่อยๆเนาะ
เริ่มเกม
อันนั้นอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ลองดูครับ ลองเล่นดูเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แข่งก็มีนาฬิกาเรียกตัวด่วนด้วย
Double สิบ
เฮนรี่
ห้าตาฉันแล้ว
จะทอยสิบนะครับ เอา
Double สิบสอง
สองเลย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ออกด้วยสามหลัก
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์คสิบเอ็ด
ว่างั้นออกอีกแล้วนะครับ มีโอกาสได้เห็นง่ายขึ้นแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ สร้างแลนด์มาร์คสี่
แป๊บเดียวที่สีฟ้านี่เต็มเลยแน่นเลยที่
Double สิบสอง
สร้างอะไรไม่ได้เลย
เก้า
กูผมก็มีนะครับนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม้พรตศักดิ์สิทธิ์ ลองดูว่าจะใช้งานได้ให้ เกิดประโยชน์หรือเปล่า
Double หก
ดูดิครับตอนแรกเราก็การนางฟ้าของคู่แข่งไปแล้ว
หก ตาฉันแล้ว
ยังไงก็ต้องเอาเกาะก่อนนะครับ กันเขาคูณห้าเนาะ
สิบเอ็ด
อ้อ เจ็ดไปสิบเอ็ด
Double แปด
มีแวว มีแวว แววแพ้นะครับ <laughs>
สี่
เออ
เสี่ยงดวง
ขนาดเจอคู่แข่งไม่ค่อยหนักนะเนี่ย
เจ็ด
โอเคครับ คู่ผมยังทอยได้อยู่
Double สอง
เอ้า กดผิด เออ <laughs>
สาม ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เขาก็สร้างแลนด์มาร์คกันเราเลย เอาทอยไปสิบสองเลยแล้วกันครับ โอเค
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
เอาอย่างเงี้ยสี่หรือหกก็ได้
Double สอง
ไปงั้นเบิ้ลสอง
ตาฉันแล้ว
เออ สามแล้วกัน โอเคห้าก็ได้
ห้า เจ็ด
ผมแนะนำทีม
เจ็ด
จะให้เขาลองตกเทวรูปเนาะ ครับ อ้าว กล่องบินออกด้วย
เก้า เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว พรจากพระเจ้า
สาม
สี่
เอ้า สี่ซะงั้น เอ๊ะ ผมทอยไม่ค่อยดีเลย <laughs> อ่ะ ไหนๆก็เล่นสักทีครับเกมโบนัส
ว้าวชนะแล้ว
ไป โดนเฉี่ยวไหมเนี่ย
ว้าว ชนะแล้ว
ไปทิ้ง โอ้โห ได้ด้วย สิบสองเอ็ม
สุดยอด
นานๆทีจะได้นะเนี่ย
สิบเอ็ด
อ่า เขาได้ยกก่อนนะครับ ดูเขาว่าเขาจะยกยังไง ยกกันนะครับ กันผม อ่า ครูผมลองใช้ให้ดูแล้วนะครับ ออกด้วย กัน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอา ไปยกกันในตรงนั้นนะ <laughs> สงสัยกดผิดครับ <laughs>
เก้า
โอเค ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
เออ ผมจะทอยสิบนะ
สิบ
จะลองยกให้ดู ไม้พดไม่ออกนะของผม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
จะยกตรงนี้กันไว้
สี่
ไม่ต้องใช้การนางฟ้าแน่นอน
เย
โอ้โห
้
แบ็คการ์ด ลืมดู ออกด้วย สองเปอร์เซ็นต์
แปด
โอ้โห ออกอีกแล้ว โอเค โอเค
สาม
แต่เขาทอยได้สาม
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ครับทำลายไป
เก้า
โอ้โห โอเคครับ ไม่เป็นไร ที่เรา
แปด
อ้าว นี่ไม่ต้องชนเลย ตกเลยครับ
ดับเบิล สี่
โอเค ยังไม่ได้ลองใช้เลยเนี่ย คู่ผมใช้ไปสองรอบแล้ว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สาม
อ้าว นี่กะจะไม่ชนกันเลยใช่ไหม <laughs> ได้ผมชนใช่ไหม ประเด็น
ตาฉันแล้ว
โอเค เอาสิบสองไปเลย ต้องทอยเบิ้ลนะครับ
เก้า
ถึงจะได้เดิน ได้เดินต่ออีกเนาะ ถ้าเป็นด่านนี้นะ ถ้าเขากันไว้อยู่
ห้า เสี่ยงดวง
ดูว่าทีมเขาหมดแล้วการนางฟ้า
เก้า
ชี้มีชี้ฮะ
หก ตาฉันแล้ว
ได้หมดเลยหกเจ็ดแปด สิบ สิบสอง เอาสักหกก็ได้ แต่ต้องใช้การนางฟ้าเนาะ
หก ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ใช้การ์ดป้อง
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค ห้า สิบเอ็ด
นี่โชว์อีกแล้ว ไม่รอดแน่เบียร์ทิเซ่ดูแล้ว คงจะต้องไปก่อนละหนึ่งคน โอ้โห โอ้โห
สิบ
เราไม่ทับถมเขาครับไม่ต้องไปแลบลิ้นไม่ต้องอะไรใส่เขานะ
ตาฉันแล้ว
นี่ล้มละลายไปหนึ่งนะครับ เบอร์สองออกไปไหนอะลอง
Double สิบ
สิบ ตามนี้ก็ได้เดี๋ยวเขามา
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
สิบทีนึง
Double สิบ
ออกใหญ่เลยสกิล ไม่มีตังค์แล้วเนาะตรงนั้นอ่ะ อันนี้ไป
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เอา
แปด
ถอยเลยจะถอยสี่แล้วหน่อย ว่าจะลองจี้ไม่ได้ เรื่องเลย
สาม ว้าว ชนะแล้ว ว้าว ชนะแล้ว สุดยอด แปด
เอาอีกแล้ว โหดจริงๆคู่ผม
Double สิบ เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เทวรูปอีกแล้ว อืมอ่ะลองดูเลยละกันครับว่าจะออกยังไง ไปหาเพื่อนก็ได้เนาะ โอ้ไม่ออกด้วย สร้างไปก่อนแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
อืม ต้องเบิร์นสินะ เหมือนทำร้ายเขายังไงไม่รู้
เก้า
<laughs> จะลุม
เจ็ด เสี่ยงดวง
แลกเมือง เขาก็แลกให้เราชนะแบบดื้อๆครับ คงขี้เกียจเล่นอ่ะ โอเคครับก็จิ้งรางก็
ยินดีต้อนรับค่ะ
ถือว่าออกเยอะอยู่นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ถือว่าใช้ได้เลย จากผมนี้ยังไม่ยังไม่ออกเลยเนาะ เป็นแค่ S บวก โอเคครับ ถ้า เพื่อนๆอยากรู้อะไรหรือ อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมเศรษฐีอีกก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผม คงต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อ๋อ อย่าลืม ฝากกด subscribe กด like เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่า ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ